เอาไปอย่างเหนือชั้น นันทวันภาพยนตร์ บนเส้นทางแห่งความบันเทิง นันทวันภาพยนตร์ครองความเป็นราชันแห่งผลงานที่ไร้ผู้เทียบทาน พบกับงานโชว์ระดับชาติจากนันทวันภาพยนตร์ ภาพยนตร์ชนโรงทุกแนว ระบบเสียงอลังการที่ถ่ายทอดรสชาติของการชมภาพยนตร์ได้อย่างอัศจรรย์ มันส์ด้วยระบบ Dolby Digital Surround ที่จะทำให้การชมภาพยนตร์ของคุณเสมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์สดๆ ตะลึงกับระบบ sound light ทั้งแสงเสียงยิ่งกว่าคำว่าอภิมหาอลังการ จอขนาดมหึมาขวางโลกเต็มตาสะใจระทึกกระหึ่มมันสุดขั้วกับดีเจซาบะ แดนซ์กันกระจายก่อนชมภาพยนตร์ นันทวันภาพยนตร์อินเทรนด์ไม่หยุดยั้งนันทวันภาพยนตร์ผู้เดียวเท่านั้นที่ครองความเป็นหนึ่งในเรื่องการยกระดับมาตรฐานเทียบเท่าโรงภาพยนตร์ชั้นเยี่ยมนันทวันภาพยนตร์สาขาสุรินทร์ในบขสสุรินทร์โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า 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 เก้า นันทวันภาพยนตร์สาขาบุรีรัมย์ซอยข้างตลาดทองกู้เกียรติกุลทิศเหนือบขสบุรีรัมย์โทร ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า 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 เก้า อัปเดตข้อมูลภาพยนตร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นันทวันมูฟวี่ ดอท คอม
ครับสาขาที่จังหวัดศรีสะเกษครับอยู่ในบขสศรีสะเกษติดต่อที่คุณโดเล่นะครับสาขาอำเภอละหารทรายครับอยู่ตรงนะตรงข้ามโรงเรียนละหารทรายนะครับและสาขาอำเภอสตึกนะครับติดต่อได้ที่สี่แยกที่จะไปทุ่งวางครับหลังป้อมตำรวจเด้อสะดวกที่ไหนติดต่อที่นั่นแล้วกัน ท่านที่ขอกระตรึมมาผมเอาเพลงนี้ให้ท่านฟังครับใหม่ล่าสุดจากไพโรจน์ซาวเจ้าแห่งกระตรึมครับ คึกคักกันนิดหนึ่งแล้ว อ่ะแม่ครัวขึ้นมาโยกหน่อย โมไฮเดอร์
ฮาเอ ฮาเอฮาเอฮาเอเอ រមុំសពថ្ងៃកិនស្រាវាថ្លៃអុយប្លែរមុំសពថ្ងៃកិនស្រាវាថ្លៃអុយប្លែហើយយើងនងមុខសញ្ញេះមិនដេញនងស៊ូយ៉ាងណាពីរសែនបីសែនយកមាសក៏ថ្លៃនើណាពីរសែនបីសែនហើយមាសក៏ថ្លៃនើណាតង់ជ្រូកតង់ស្រាគេហៅយួរតង់ម៉ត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 ់វែងគិតមកវងលួចប្រែគួងមិនផុតវ៉ែនពេជ្រ។
ติดมาวงลวกแตรกวงมันพอดกึดโตต้องอดสู่มันบ้านเตกันสลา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  แต่กระไม่กระไม่คังขมาดเลยเนอนาเอากระไม่ก็ไม่คังขมาดเลยเนอนารัวตะโกนภาษาสู่มันบ้านน้องเหนือมรวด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 เนื้อมรวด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 อาเอิงเออ
เออเนื้อมรถโต
ฮาเออ
รถตคอมแม่โต
เออฮาเออฮาเออเออ
มีไปทลายปีมือหน่อย เอาได้สายสิญจน์ไปใส่ก่อน
สาวสาวสมัยใหม่สินสอดทำไมแพงจัง สาวสาวสมัยใหม่สินสอดทำไมแพงจัง เรียกมาแต่ละครั้งไม่รู้จะสู้อย่างไร สองแสนสามแสนฟังละแทบขาดใจ สองแสนสามแสนฟังแล้วแทบขาดใจ สุราหมูไก่ละมีทั้งทองด้วยนะ แหวนเพชรอีกวงคิดแล้วคงแทบบ้าแหวนเพชรอีกวงคิดแล้วคงแทบบ้าอยากจะขายไรนาก็ไม่พอเสร็จสิ้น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  คิดไปขอโทษไอ้ลูกแสบไม่ได้มินอยากจะตายให้ดินเพราะไม่มีวาสนาเกิดมาช่างจนคงจะหมดปัญญาคิดไปละคิดมาจะขอแก้วตาตามทาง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 เนื้อมรวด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 อาเอิงเออฮาเอิงเออฮาเออฮาเอิงเออ
ครับในช่วงนี้กำลังเพลงเพลงในช่วงเย็นครับ บรรยากาศลูกทุ่งหมอลำเพื่อชีวิตเด้อ ท่านที่แนะนำกันตรึมมา
ฮาเอ ฮาเอฮาเอ